สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมกับใครครับ
วันนี้ครับผมเชสเตอร์นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมสักเกมหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าเกมนี้เป็นการสุ่มเปิดลังไปเรื่อยๆนะครับผม โดยที่แต่ละลังก็จะมีของไม่เหมือนกัน ก็จะมีพวกสัตว์ประหลาดเอยอะไรเอยนะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวให้คุณเปิดเลย ไม่มีสัตว์ประหลาด
โอ้โห มีสัตว์ประหลาด ดีอยู่ดีอยู่ได้อะไรโอเค
ดีอยู่นะ
ไปหลังสองนี่มันเกี่ยวกับดวงนะครับ อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้คือบ้าน อ๋อ อันนี้คือสามารถหลบได้ ไปไหนแล้ว
เปิดเปิดเปิดเลย เปิดบ้านหน่อยสิ โอเค
เออ
โอเค โอเค โอเคไปไปไป
แป๊บนึง ผมยังไม่โหลด
เปิดลังต่อไปกันเถอะ
ไปไปต่อ
นี่ผมได้บ้านละ
<laughs> ย้ายบ้าน
บ้านผม <laughs> ไปคุณเปิดลังนี้หน่อย
เปิดเลย
คุณเปิดลังนี้
ผมลองเปิดดู ขอให้ไม่ดวงดีเอ้ยขอให้ดวงดี
เออ โอเค
ได้อะไร เออ อะไรนี่
เดี๋ยวผมดูของในตัวผมแป๊บนึง โอเค ผมมีโคตรเยอะของในตัวผม
ผมเข้าไม่ได้ อ๋อ นี่ไง เปิดได้แล้ว
เดี๋ยวคุณเก็บของครบยังเนี่ย
เขาให้ อ้าว
เก็บ
นั่นคือ bookshelf อ๋อ นี่ไงไฟฉาย
เอามาเก็บของเก็บของ
ไป เปิดไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไม่มีของว่ะ
เปิดไงเนี่ย ไม่มีตัว
ผมมีแต่เครื่อง อี เอ็ม พี อะไรสักอย่าง เครื่องฉีดพ่นอะอะไรวะ
อุ๊ย อะไรวะ ได้อะไรอ่ะ
เฮ้ย ไม่รู้
อ๋อ โอ้โห มีตัวอย่างนี้ ไม่ทำร้ายใช่ไหม
ไม่ทำร้ายคุณคุณคุณไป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 หน่อยสิ
พี่ไม่ทำร้ายใช่ไหม ไม่ทำร้ายไม่ทำร้าย เปิด
<laughs> ไม่มีเนาะ
เตรียมรันดีกว่าเฮ้ย drop เออ มันสามารถ drop item ได้ เนี่ย มันสามารถ drop เพื่อนให้เพื่อนได้ ทำไมใส่ดีวะ มันสามารถ drop item ให้เพื่อนได้
เขาเทรดได้อะเขาบอกเขาเทรดได้เขาเทรดได้
แต่ยังไง
เขาเป็นคนเทรดอะผมได้อะไรมาไม่รู้
ผมยังงงอยู่เลยมันเปิด trade เอ้ยมันอันนี้ยังไง
ผมขอไฟฉายได้ไหม
ไปตา ตาเปิดตาเปิดเออได้ได้
เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอออันนี้แทน เดี๋ยวผมจะส่องแทนให้คุณเปิดลัง ผมให้คุณประเดิมลังทุกอันเลยดีกว่า แต่ว่าตอนนี้ผมขอโอเค
ทำไมผม แป๊บนึงผมค้าง อ่านี่ไงเปิดแล้ว
โอเคไปไปไป
เปิดเลย
เปิดเลย
อุ๊ยเป็น ผมกดเข้าหาอะไรทุกอย่างมันผมค้าง
เออ ผมเปิดเองก็ได้ เฮ้ย
กดออกไงเนี่ย
ผมมี ผมมีอาวุธนะ
ไม่รู้มันมีขึ้นอะไรไม่รู้อ่ะ ออกไงเนี่ย
ผมมีเรดิโอนะ เอ้า คุณเปิดร่างใหม่สิ
อ้าวผมหลุดมิดผมออกไม่ได้แป๊บนึง ขึ้นหน้าจอเลยไม่รู้อ๋อนี่ไงออกละ อะไรอ่ะ
นี่เรามาร้านพิซซ่าเหรอพิซซ่า
อ้าว นา บานาน่านะบานาน่านะ บานาน่านะไม่ใช่บานาน่า
โอเคเรามานั่งคิวร้านนี้ไปไปต่อเหอะร้านนี้ไม่มีอะไร
เออ
ไม่มีเงิน
โอ้โหมืด
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวนะมืด
ผมผมว่าผมว่าน่าจะของของคนอื่นแล้วอย่างงี้มาเรามาแดนกันเถอะแดน แดนยังไงกด
ดันดันดัน ผมว่ามันแปลกๆอะไม่เวลาตอนคืนผมผมว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเล่นกับเพื่อนต้องหนีสัตว์ประหลาดมั้ง
ใช่ใช่มันจะมีตู้หนึ่งที่สุ่มแบบสุ่มสัตว์ประหลาดขึ้นมาเดี๋ยวผมเปิดไฟฉายให้
อันนี้อะไร โคล่า โคล่า กินโคล่ากัน
โกล่า ผมได้นม
อุ้ยมีนมด้วย
ผมเอานมมาละ
อืมนม
เฮ้ยมีมีอะไรข้างบนเนี่ยมีขวาน
ขวานหยิบเลย
ไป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 เจอทองทองเก็บทองเลยเก็บทอง
เฮ้ยนี่อะไร เนาะ
ไม่รีหรอ เฮ้ย คนกล้ามเหรอคนกล้ามกวาดคุณด้วย
โอ้โหตี
<laughs> ผมไม่มีปืนอ่ะ
หนีดิ ผมก็ไม่มีปืนหนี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 มันหนีมันอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
นี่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  เดี๋ยวผมไปเปิดบ้านรอ
มันมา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 ปิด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 ไงอ๋อปิดอย่างนี้
เอ้าแล้วบ้านผมอ่ะ
โอ้เกือบตาย
แต่ว่าผมจะตาย
โอ้ย
มามารับผมหน่อย
ฮะ
มารับผมมารับผมมารับผมหน่อย
ผมเปิด อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เออมาช่วยผมโดนซ้อมหน่อยทีมานี่มานี่มาผมโดนซ้อมไม่ไหวแล้วรับผมก่อนผมจะตายแอะ
เอือ
เอา
ไปดีครับ
เอาของหายเลย
เนี่ยแหละมันมันความเกมมันอยู่ตรงนี้แหละเอือตายเลย
ตายไหม
ตายตายตาย
งั้นเดี๋ยวผมขอหาอาวุธก่อนก่อนที่จะไปหา
โอ้ย โอ้ยตีแรง ตีแรงจัดอ่ะโอ้เออ สวัสดีครับ เออพี่ช่วยมาหาผมหน่อยครับเออเออตีตีมันตีมันตีมันเอ้ยตีมันตีมีอย่าตีฉันอย่าตีฉันเอ้ยอย่ามาตีฉันออกไป
ผมเจอที่คาบอะ เป็นอะไรกัน
เรียบร้อยตายเลย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวก่อนที่จะไปนี้เดี๋ยวผมขอหาปืนก่อนแล้วกันก่อนที่ผมจะไปหาคุณ
ตาย
คุณกล้องเราแล้วนึงนะเดี๋ยวผมขอหาปืนแป๊บ
ผมได้อะไรเอ่ยโอ้โหยอย่างนี้
ถ้าคุณกล้องหรือว่าผมเนี่ยมีปืนก็ค่อยมานี้นะโอเคไหมค่อยมาหากันเพราะว่าตอนนี้เราหาอาวุธป้องกันตัวก่อน
คนจน ผม ไม่รู้ ผมเจอคนคุณคนอะไรก็ไม่รู้อะน่าจะเป็นขอทาน
ขอทาน
ผมเห็นโอ้ เปิดดีกว่า ได้อะไรอ่ะ โอ้ยอย่างนี้ เปิดประตูไปเจอ jump scare เฮ้ย เดี๋ยวนะ
อ๋อ
โอ้โห ว่าแล้วอย่ามายุ่ง เจอป้าถือกระทะมาตี โหหนืดด้วย
ผมมาเจอห้องแอร์เย็น
เจอป้า
ผมชื่อผมเจอฟาร์มชื่อจอน ฟาร์มเมอร์จอน
ผมเจอป้าไล่เอากระทะมา ฟาด help me help me ใครอยู่แถวนี้มั่งมันมีป้ามาเอากระทะมาฟาด
<laughs> อย่าล่อมาทางผมแล้วกัน
ไม่เห็นลองมือขนาดนั้น ขอหนีก่อนแล้วกัน
ผมได้ไฟฉายแล้วผมได้ไฟฉายแล้ว
ควรทำไงดีอ่ะ มันมี energy ด้วยอ่ะ อ๋อไม่มีนี่อ่ะ ไม่มีไม่มี เปิดก่อนแล้วกัน
ผมมีระเบิดนะ
ขอไม่มีอะไร โอ้โห หนักกว่าเดิมอีก เฮ้ย กับดักนี่ โอ้โห เกือบ กับดัก เกือบตายแล้วไหมล่ะ มีแอปเปิล คู่ใจอยู่ งำงำงำ โอเค เลือด นี่ไงเจออะไรอ่ะ
เมื่อกี้คืออะไรนะ
ปืน ปืน ปืนอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าปืนอะไร ไม่รู้ เหมือนกันเปิดต่อแล้วกัน
black box คืออะไรเนี่ย black box
ขอหาของที่มันจำเป็นก่อนเอ้ย นี่ไงไฟเปิดแล้ว
ผมเจอ red key อ่ะไม่น่าจำเป็น
อันนี้ผมเจอกระสุนเออ
นี่ผมเจอไฟฉายแล้ว
อันนี้ผมเจอแรไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ไรประโยชน์ ผมเจอดาบกับ magazine อะแค่นั้นเอง
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
ผมไม่รู้อะมันเป็นแบบเขาวงกตอุ๊ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ห้องแบบปะอุ้ย ผมเจอคาตานะ ผมเจอคาตานะ ตายนี่ ตอนนี้ผมอยู่ริม น่าจะอยู่ริมสุดปะ
ผมเจอคุณลุงไล่ฆ่า
โอ้ห้อง
บ้าคลั่งไล่ฆ่าคนไล่ฆ่าผมอยู่ตอนนี้
ผมเจอไฟฉายแล้ว
แต่ว่าผมไม่ตายวะ ผมเจอคุณจร
เอ้าทำไมประตูปิดอ่ะ อ้าว ประตูปิด ชิบหาย อย่าบอกนะว่า
บ้าอะไร
ผมเจอไฟฉาย แต่ผมงงว่าไฟฉายเปิดไง
ก็เปิดใช้ Attack เปิดใช้การโจมตีเปิด
ผมเอาของที่จำเป็นไปก่อน
ผมเจอร้านปีศาจแมน
เปิดไงอ่ะ อ๋อ มันปิดให้เอง มาดูกันห้องต่อไป ผมเตรียมยิงละ
อ๋อผมเจอร้านพิซซ่าติดกันสองอันเลยอะ
ถ้าผมเจออะไรไม่ดี
ก็สมมติเราเปิดซ้ำไป
โห เจอละ โห ผมเจออะไรอ่ะ เออ ผมเจอไข่เอ้ยที่ไขควง
ผมเจอตู้เชฟผมเจอตู้เชฟ
ผมเจอไขควง
ใครเนี่ยผมมาห้องใครเนี่ย
คือจะมี จะเกิดแล้วแต่จังหวะ แต่ตอนนี้ผมเกิดตรงไหนไม่รู้ฮะ โอ้โห เจอคนเดิม โอ้ ตาย เจอคนเดิม
โอเครอดแล้วไปผมเปิดห้องต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะ
มันตามผม
Free supply
มันตามผม ผมหนีแล้วครับ ตอนนี้อยู่ x เข้ากับลบสามสองตอนเนี้ยอยู่ x ลบ ตอนนี้อยู่ z สามห้าอ๋อ มันสามารถบอกกันได้
Z สามห้าเหรอ
เจอเบคอนผมผมอยู่ตรง x x นี่ปะนี่ปะผมอยู่ตรง x เอออ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยเจอแล้ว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 ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
มานี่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  นี่ผมเจอห้องใครไม่รู้
โอ้โหห้องนี้โอ้โห
เขามาขายของเขามาขายของ
โอ้ห้องนี้ห้องนี้ค่ะ มีของกระโดดดีๆอย่ากระโดดพลาด
เฮ้ยห้องนี้
เจอบัญแจกับทองเอาไปทำอะไรได้
ของ
อ๋อ สามารถเอาไป
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 คุณคุณอยู่ไหนคุณคุณก้อง
ผมอยู่ห้องต่อไปอ่ะ
มานี่หน่อยมานี่หน่อย
อย่าตาย โอเค ไม่ตาย ห้องไหน อ๋อ
เหมือนคนนี้เขาจะนี้หรือเปล่า คนนี้เขารับซื้อของ รอผมแป๊บหนึ่งนะ
อ๋อ อาวุธ ไหนดูอาวุธซิ โอ้โห ร้อย
เมื่อกี้ผมขายไม้เบสบอลไปแล้วอ่ะ
ซื้อ ตอนนี้ผมขอเปิดห้องต่อไปก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวห้องมันหายนะ
เฮ้ยห้องอะไรอ่ะห้องดนตรี ห้องดนตรี
เอ้าห้องหาย ห้องหายเลย
ผมมีใครมีเสียงใครเล่นดนตรีปะ
ไม่ได้ยินนะ
ไม่ได้ยินเหรอ ไม่ได้ยิน
อืม
ผมไปเนี่ยเนี่ยเตรียมวิ่งนะ ถ้าเจอของไม่ดีอ่ะ
เดี๋ยวผมเปิดคนละตู้
โอ้โห เจอไม่ดีชิบหายแล้ว
ไม่ดีเหมือนกัน ไม่ดีคู่เลย
หนี คนตัวตัว
แล้วมัน โอ้โห
นี่นี่นี่มันคนละตัวไง ก็คือเออโดนเลยแอะเออตาย ต่างคนต่างตายหนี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 เรามาอยู่ลบลบห้าลบร้อยร้อยห้าสิบอะเจอสัตว์ประหลาดตายเลย โอ้ย อย่าเจออะไรเด้อ ขอให้ไม่เจอสัตว์ประหลาดตีดีดีดำน้ำเจอกระสุนอีกแล้วอะ
อื้อหือ
แล้วก็เจอคีเอ้ยแดง เจอสีแดง แล้วก็เจอขนมแค่ขนมปลาเฮ้ยเจอไก่ chicken เจอเยอะเลยอะ chicken chicken เว chicken เวตอนนี้นายอยู่ไหน
อยู่ X หกร้อยโดนปุยปุยำ
โอ้ฮะ เรา เรายังติดเรายังอยู่ติดลบสามเจ็ดอยู่แล้วโอ้โหกับดักนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ลองไปหาแป๊บนึงตอนนี้เกิดใหม่แล้วอยู่ติดลบ หนึ่งร้อยกว่ากว่า
เราติดลบห้าห้าร้อยอ่ะ
โอ้โห
เราอยู่ติดลบห้า ไม่มันอะไรไม่รู้มันพาเรามาไหนโอ้ลองเปิดดูดิ โอเคกูเลือกใคร
นั่นหรือเปล่านั่นหรือเปล่าไปเมื่อกี้แวบๆอ่ะ
ไหน
นั่นไงที่โผล่มาแวบๆใช่คนนั้นไหม มามามาช่วยแล้วช่วยแล้ว
สู้ๆตายตายโอ้ยหนีดิ เชียว โอ้โหวิ่งอย่างเร็ว หนีหนีหนีกดดันกดดัน อย่าไปสู้มันอย่าไปสู้มัน
ไม่เป็นไรไว้ชิว
คือตอนที่มัน โอ้โหนี่ไงธนาคารกรุงศรี
บาย
มาทางซ้ายมาทาง ซ้ายโอ้ไม่
ได้เลย
เออตอนนี้ก็ ก็จบแล้วนะคะผมสนุกกันมากเลย
ผมตามนั้นครับทุกคนก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมเยอะๆครับผมบ๊ายบายผมกันอีก กับผลก็อังอีกก็ ขอมาได้นะครับผมแค่นี้ครับบ๊ายบายดู